วันนี้นะครับได้มีโอกาส มาเที่ยวที่อ่างห้วยดงเนาะ เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อครั้งนั้นนะครับ สถานที่อย่างนี้นะครับน้ำแห้งเนาะน้ำแห้งลงไป โอ้ลึกมากเลยเราลงไปด้านล่างนู้นได้เลยนะครับ เดินลงไปทางนู้นเหมือน ลมพัดน้ำเป็นระลอกระลอกเลยนะครับแต่ครั้งนี้นะครับ โอ้โหน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะครับสวยงามมากเลยเรา เหมือนกับ ทะเลเลยเนาะ แต่ความจริง เขื่อนทับเสลาเขื่อนระบำหรืออ่างเก็บน้ำทับเสลานี้นะครับก็เป็นสถานที่ ที่เป็น แอ่งน้ำ ที่เป็นแอ่งน้ำที่มีขนาดใหญ่เนาะมีขนาดใหญ่และจุน้ำได้มาก มันเป็นอ่างเก็บน้ำที่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศน่าเข้ามาพักผ่อนเนาะก็ตอนนี้ที่นี่นะ เป็นสถานที่กางเต็นท์ได้ด้วยเนาะ น่ามากางเต็นท์เนาะก็ดูสิ พื้นน้ำสวยงามมากเลยนะครับ
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어.
ครับสำหรับวันนี้เนาะอากาศครึ้มๆนะเนี่ย ที่นี่นะครับมีร้านขาย อาหารตามสั่งอาหารอีสานเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ พอสั่งอาหารมาแล้วเนี่ย สามารถมานั่ง รับทานอาหารได้ตามซุ้มต่างๆเลยนะครับ ซุ้มมีมากมายเลยนะครับ มี หลายซุ้มเนาะซุ้มก็ นั่งได้หลายคนเนาะนั่งได้หลายคนเลยเนี่ยก็ งอหน้ามาพักผ่อนมาเที่ยวเนาะแต่ต้องเป็น หน้าหนาวเนาะหน้าหนาวตอนนี้ ฝนยังตกวันนี้ก็ฝนยังตกซิบๆอยู่เลยนะครับ ก็ถ้าแนะนำให้มากางเต็นท์นอนก็เป็นช่วงหน้าหนาวจะดีมากเลยนะครับ จะเห็นบรรยากาศที่ เป็น เวิ้งน้ำเนาะเวิ้งน้ำ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับเวิ้งน้ำ โอ้ สวยนะครับ นู่นดูนู่น มี ยอนั้นยอขนาดใหญ่ที่อยู่ตามแพเนาะแต่ตอนนี้เขา แกะ ไอตัวยอผืนผ้ายอเนาะออกไปแล้วเนาะ ถ้าเขาจะ มายกยอเพื่อจะหาปลาก็จะมาติดที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆแหคล้ายๆตะข่ายเนาะ เอาไว้ยกยอนะครับก็ สวยงามนะครับสวยงามเป็นที่แหล่งทำมาหากินของ ชาวบ้านในละแวกนี้นะครับอยู่ที่ตำบลระบำ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับ ให้ชมบรรยากาศเนาะ ทีแรกคิดว่า อยากจะพาลงไปด้านล่างเนาะ เพราะว่าเมื่อครั้งก่อนนู้นที่มา ก็สามารถลงไปได้นะลงไปได้ด้านล่างแต่ วันนี้ น้ำขึ้นมามากเลยแสดงว่าฝนตกด้านบนเยอะนะครับก็ไม่สามารถ ลงไป ชมด้านล่างได้เนาะเพราะน้ำลึก ลึกมากเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า สวยงามเนาะ สวยงามมากเลยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นป่าธรรมชาติเนาะ ป่าธรรมชาติด้านหลังผมนะครับ แล้วก็ ทางด้านหลังด้านนู้นที่เห็นไกลๆนะครับเลยท้องน้ำไปนะครับก็ จะเป็นสันเขื่อนเนาะสันเขื่อน ก็ สามารถไป เดินเล่นหรือวิ่งออกกำลังกายได้บนสันเขื่อนนะครับก็ รู้สึกว่า จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่ดีอีกที่หนึ่งนะครับของ ตำบลระบำแห่งนี้เนาะ ก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวกันนะ สถานที่แห่งนี้นะครับเรียกว่าอ่างห้วยดงหรือบ้านเขาหินเหล็กไฟเนาะ ในบริเวณนี้นะครับก็มีห้องน้ำเนาะห้องน้ำมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับร้านอาหาร เยอะนะครับ ก็สามารถ มา มาสั่ง ไปรับทานได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จะมา ประชุมกันก็ จะลองดูว่าอาหารที่นี่ มีเยอะไหมเนาะมีอะไรบ้างอะไรที่น่าทานบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปชมแล้วก็ไปรับทานอาหารกันนะครับ ครับ ส้มที่นี่ลูกใหญ่เนาะส้มโอนะครับ นี่ส้มโอ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะครับ อาหารป่าผัดเผ็ดปลาไหลก็มี นะครับ ปลาเผาเนาะ ที่นี่ก็มี พาล่องเรือเนาะล่องเรือชมสัตว์นะครับแต่ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะเนาะก็ไม่แนะนำให้ล่องเรือเนาะพอน้ำขึ้นเยอะและสัตว์ก็จะไม่ค่อยลงมากินหญ้า ในขอบอ่างเนาะเพราะหญ้ามันก็จะหมดไปนะครับ ก็จะมีเสื้อชูชีพนะครับให้นั่งเรือกันไปนะครับ นี่เป็นศาลาที่ สามารถมา เช่าประชุมได้นะครับ เป็นกลุ่มอนุรักษ์ ทรัพยากรสัตว์น้ำตำบลระบำนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ติดต่อสอบถามประชาสัมพันธ์นะครับ มีกล้องให้เช่าบริการ1ชั่วโมง10 บาท ท่าเรืออ่างห้วยดงติดต่อสอบถามได้นะครับ ตรงนี้ ด้านนี้นะครับที่มี ร้านอาหารหลายร้านนะครับที่ บริการให้แก่นักท่องเที่ยวเนาะแล้วลานจอดรถนี่กว้างขวางมากเลยนะครับ นี่ วันนี้โล่งมากนะครับเพราะยังเช้าอยู่เนาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ พายุเข้าเนาะในประเทศไทยแต่ว่าทาง ตำบลระบำ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยนี้ก็เข้าทางห่างนะครับนิดๆหน่อยๆฝนตกแซะๆ แล้วก็ หายไปเนาะก็ไม่ได้ตกมาก เพราะฉะนั้นก็ สามารถมาเที่ยวชมดูน้ำ กันได้นะครับมีปลาขายด้วยเนาะ มีปลาไหล ปลา นิลปลาทับทิมปลาหลากหลายนะ ปลาสร้อย นะครับราคาย่อมเยานะครับหาจากชาวบ้านแต่ช่วงนี้ที่น้ำขึ้นมากๆนะครับ ก็ จะมีปลาน้อยเนาะเพราะปลาไม่ค่อยขึ้นชาวบ้านบอกว่าปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับก็หายากหน่อยเนาะ นี่ร้านอาหารนะครับเยอะแยะเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวอด นะครับสามารถมานอนค้างคืนค้างแรมกางเต็นท์กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ไม้หมูกระทะเนาะสามารถสั่งหมูกระทะนะครับ เอามานั่งกินได้นี่บริเวณที่นั่งกินตรงนี้ก็กินได้นะครับ สั่งจากตรงนู้นมานั่งกินตรงนี้ได้นะครับ299 บาทครับต่อหัว หรือจะซื้อเป็นขีดก็ได้นะครับหมูย่างขีดละ30 บาท ไก่ย่างไม้ละ10เองครับ แล้วก็สั่ง หมูกระทะ299นะครับ ชุดเป็นชุดนะครับชุดละไม่ใช่หัวละ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำที่บริการนักท่องเที่ยว นะครับโดย น่าจะดึงน้ำมาจากเขื่อนเนาะ นี่ มาไว้พักอยู่ที่นี่แล้วก็ ใช้ในห้องน้ำ ที่นี่นะครับ ห้องน้ำก็สร้างด้วยไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่ เสาใช้ต้นใหญ่ๆตรงโคนของต้นไผ่ สวยงามนะสวยงาม ก็แปลกตาดีนะครับ โอ้ทางด้านนี้ก็ ร่มรื่นเนาะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ โอ้วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็น ที่รถพวกเราเข้ามาจอดเนาะ ตรงนี้ก็เป็นทางออกได้นะครับอีกทางหนึ่งเข้าทางโน้นออกทางนี้ได้นะครับ ตอนนี้ออกจากอ่างห้วยดงนะครับก็ จะไปต่อที่ โครงการ เขื่อนระบำเนาะหรือโครงการอ่างเก็บน้ำทับเสลา ต่อเลยนะครับ เส้นทางดู สวยงามเนาะสวยงามมากเลยนะครับ ลานสักนี่นะครับก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับตั้งแต่ถ้าแยกหนองฉางมานะครับ พอแยกหนองฉางมาก็จะเห็นต้นสักทั้งสองข้างทางนะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆมาจนถึงอำเภอลานสักนะครับก็จะมีต้นสักแบบนี้นะครับ เป็นอุโมงค์สวยงามนะครับในช่วง ลานสักเนาะแล้วก็ <coughs> ต่อจากลานสักมาตำบลระบำเพื่อมาอ่างเก็บน้ำ ทับเสลาหรือเขื่อนระบำนะครับก็จะมีต้นสักอยู่สองฟากทางเหมือนกันนะครับ ก็จนกว่าจะถึง อ่างเก็บน้ำทับเสลาหรือเขื่อนระบำนะครับเดี๋ยวเราไปตามทางนี้เลยนะครับ ครับการขับไปที่ อ่างเก็บน้ำทับเสลาหรือเขื่อนระบำนะครับ ทางก็ ถือว่าสะดวกสบายนะครับเป็นทางลาดยางอย่างดีเนาะ แล้วก็ข้างทางก็จะมี เหล็กนะครับกั้นเป็นรั้วนะครับขอบทางนะครับ แต่รู้สึกว่าทางที่ทำให้ จักรยานยนต์เนาะจักรยานยนต์วิ่งรู้สึกว่าจะเล็กเนาะไม่สามารถวิ่งได้เนาะก็ ต้องวิ่งร่วมกันกับ ทาง ใหญ่ของรถใหญ่วิ่งนะครับ แต่เป็นทางที่สวยงามเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูอ่างเก็บน้ำทับเสลาหรือเขื่อนระบำนะครับของตำบลลำพำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยว ไปเจอตรงทางเข้าเลยนะครับ ก่อนจะถึงทางเข้าอ่างเก็บน้ำทับเสลานะครับเขาทำถนนใหม่ สวยงามนะครับตีตารางเส้นเหลือง ดูสวยเลยนะครับ ตรงนี้เข้ามาในเขตตำบลระบำแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าอ่างเก็บน้ำทับเสลา หรือเขื่อนระบำนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงจุดนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าสำนักชลประทานที่12นะครับ นี่เป็นทางที่ เข้าไปยัง อ่างเก็บน้ำทับเสลานะครับ บรรยากาศและทิวทัศน์สวยงามเนาะ ถนนที่เข้าไปยัง อ่างเก็บน้ำทับเสลานี้นะครับ ตรงนี้เป็น ตรงโครงการอ่างเก็บน้ำเขื่อน ทับเสลานะครับเขื่อนระบำหรืออ่างเก็บน้ำทับเสลานะครับ ตอนนี้น้ำ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่มาถึงตรงใกล้ๆที่จอดรถเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับนู่นที่เห็น เป็น ที่ตั้งอยู่นะครับก็จะเป็นสถานที่จุดบั้งไฟเนาะบั้งไฟแข่งกันนะครับ แล้วทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็น รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทของทางโครงการเนาะโครงการให้ เพื่อนๆได้มา พักค้างแรมกันได้นะครับตอนนี้ก็จะมีเรือมาออกหาปลาเยอะนะครับ แต่ตอนนี้หยุดนะครับ โอ้น้ำเยอะเลยนะครับ โอ้ให้ดูทิวทัศน์นะครับสวยงาม นะครับก็จะเป็นถนนสันเขื่อนเนาะ สันเขื่อนทอดยาวไปนู่นเลยนะครับ ถึงเขาหินเหล็กไฟหรือ ตรงอ่างห้วยดงที่เราให้ชมเมื่อ สักครู่นะครับตอนต้นคลิปเนาะ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำทับเสลาเนาะ เวิ้งว้างกว้างมากเลยนะครับ เพราะว่า น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อก่อนนี้ลดลงไปได้ จนถึงนู้นเลยที่จุดยิงบั้งไฟเนาะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วทางด้านนู้นนะครับหัวเขื่อนทางนู้นเลยนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านวังทองหรือลานกลางเต็นท์ วังทองนะครับ เป็นจุดกลางเต็นท์ที่น่าไปเที่ยวชมอีกแห่งหนึ่งนะ ของตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ให้ชมบรรยากาศเนาะ ถ้าน้ำลดลงกว่านี้เนาะน่าจะ มากางเต็นท์ได้นะครับ ความจริงกางเต็นท์จะอยู่ตรงฐานเนาะตรงฐานยิงบั้งไฟจุดบั้งไฟนะครับ จะเป็นฐานที่ดีมากเลยเนาะที่ เราจะมาพัก นะครับกางเต็นท์กันเนาะแต่ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะเลยไม่น่ามากาง ก็น่าจะเป็นหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวดีกว่า เราก็พาชม เขื่อนเนาะทั้งที่อ่างห้วยดงแล้วก็ตรงโครงการ อ่างเก็บน้ำทับเสลาเนี่ยเนาะก็ พอสมควรเนาะ ก็เชิญชวนกันมาเที่ยวได้นะครับ มากางเต็นท์นอนได้ทั้งสองที่สามที่เลยนะครับทั้งที่วังทองด้วยเนาะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบคลิป นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ